แม่
โอ้ คือเก่งแท้วะ
หนีบไว้จะหนีบหนีบฝาไว้
ร่ายน้ำบ่
นี่
ถือไว้ลูกถือไว้เดี๋ยวแม่ปิด
รินร่ายน้ำบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ปิดให้
นี่ นี่เห็นแล้วนี่
ถือไว้ ถือไว้
นี่แม่แม่ดูเรื่อง แม่เบิ้ล
หาแนวมารองติล่ะมี
จ้า
เล
ตั่งบ่
ย
เอาตั่งมารอง
ดูก่อน
เออ
แค่นั้นก็พอลูก
โอ้ ร่ายน้ำบ่นี่ คือเก่งแท้วะ
เชือกเดียวหมด
เออเดี๋ยวก็ไปอาบน้ำแล้ว
แม่ไปอาบน้ำดูในสระน้ำไงหรอ
ใช่ค่ะ
ไป
เดี๋ยวแม่ปิดให้ เออเดี๋ยวแม่ปิดให้เดี๋ยวมันเต็มก่อน นะมันติดมันเปียกลูก หมดแล้ว
ไผร่ายน้ำล่ะ คือเก่งแท้วะ ร่ายน้ำช่วยกันบ่
อันนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
ร่ายน้ำช่วยกันเลยบ่พอแล้ว
พอแล้วค่ะ
เก่งแท้วะ ตาตาหา อาหา หาตั่งมาให้น้องรองแหน่
อืม
มันจั่งสิบ่เหี่ย ตั่งสูงสูง หรือถังก็ได้ถังน้อย ช่วยกันทำมาหากิน พี่ตาต้าก็ทำ ตาลินก็ทำ
ร้อยขวดค่ะนี่ขวดหน่อยละลิ้นมา
ออก็ทำ
ล้นแล้วลูกดูด้วยดูด้วยปิดค่ะปิดปิด เออ
เกือบ
โอ้ ขวดคือหลายแท้ล่ะ ขวดคือหลายแท้วะ
แม่ถ้าหนูเรียนงานศิลป์หนูก็ว่าได้ไปเห็นที่เก่าหนูเห็นหมดแล้ว
มันเหลือไปเห็น
เฮ็ดคนตัวเองน่ะ
ดูดูดูน่ะน้ำจะล้นแล้วของลินน่ะปิดปิดเออมา
อ่ะ แม่หนูจะปีค่ะ
เอา
ไผเก็บเงินเพิ่นได้ ไผเก็บเงินเพิ่นได้ สองร้อย
เดี๋ยวแล้วเราเก็บ
แม่ เรียนหนูนะ
ก็ดูที่เรามันตรงไหม
ไว้กดติล่ะ แบตเบิดบ่
ปีเปิดแด
กด
นี่ไง
โอ้ย เก่งแท้วะ
อย่าไปเหยียบทีละน่ะ